ก็กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องสล็อตรอเรนเช่นเคยนะทุกคนวันนี้ก็ รอเรนพาทุกคนมาเล่นเกม Ganesha Fortune นะทุกคนก็ ไปเล่นกันเลยดีกว่านะโอ้โหวันนี้ทำไมมันแบบเสียงแหบๆนะทุกคนวันนี้รอเรนพกทุนมา 3,600 พา3,600เริ่มที่ bet 100 3,600แล้วหนึ่ง ยังไม่ทันได้เล่นอะไรเลยหดแล้วเหรอ หน้าบางเงินตลอดเลยอะเซ็งกับตัวเองเหมือนกันทุกคน อยากจะทุบหัวตัวเองให้แตก สำหรับวันนี้นะทุกคนเราเล่นอยู่ที่ Megagame 65เด้อสำหรับใครที่อยากเล่นเกมค่ายเดียวกับเราเล่นหรือว่าที่เดียวกับเราเล่นก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน หรือว่าใครที่หาลิงก์ไม่เจอจริงๆก็ search ไปว่า Megagame ตามด้วยเลข65นะ ได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเลย search ไปเลยยังไงก็เจอนะขอแค่ให้มีเลข65ตามหลังนะไหลต่อนะอย่างเงี้ย อุ้ย ทุกคนกลุ่ม Golden Time นี่มันดีจริงๆเลยวันนี้นะทุกคนรอเล่นตามกลุ่ม Golden Time เหมือนเดิมเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Golden Time ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะทุกคน โอ้โหวันนี้รอเล่นเกมนี้ประมาณ6โมงนะทุกคน อยู่ในตารางช่วง6โมงถึงเท่าไหร่นะ จำช่วงเวลาไม่ได้อะแต่มันเริ่มที่6โมงอะเห็นก็เลย ลองเล่นหน่อยไม่ได้เล่นสักพักละเกือบอาทิตย์อยู่เหมือนกันนะเกมเนี้ย Ganesha Fortune แต่ไม่รู้จะแตกไหมนะ แต่ก็ ภาวนาทุกคน ภาวนาให้มันแตกนะ เสียงเป็นอะไรเนี่ย เสียงรอเลนมันไม่ทุ้มหล่อเหมือนเดิมเลยทุกคนทุ้มหล่อว่ะ เป็นผู้หญิงว่ะ อ่ะ ขออนุญาตคายลิ้นทิ้งแป๊บหนึ่งนะทุกคน ลิ้นพันกันไม่ไหวนะวันเนี้ย คุณพี่เป็นคนที่ไหนคะเนี่ยโอ้โห ลิ้นแข็งไปไหนเนี่ย พูดผิดๆถูกๆจังเลยนะวันนี้ งงกับตัวเองอยู่เหมือนกัน อ๋ออุ้ยแต่ว่าอันนี้มันเหมือนไหลดีอยู่นะทุกคน พกมา 3,600 ตอนนี้ 4,100 ละ ตอนนี้ใช้กำไรเล่นอยู่นิดหน่อยกำไรนิดหน่อยของเรา โอ้โห เกมนี้เข้าฟรีเกมค่อนข้างที่จะโหดนะทุกคน แตกนอกก็มีบ้างใช้คำว่ามีบ้างดีกว่า อยากเข้าฟรีเกมแล้วเนี่ย อุ้ย อุ้ยสวยดี ลุงกำนัน ฉันเป็นลูกสาวกำนันหรือเปล่า เจช่องสองมาด้วย อ๋อขอเจช่องสองหน่อยอุ้ยลุงไหลว่ะ อุ้ย ลุงพาสาวๆมาว่ะ เกนิชา เกนิชาในภาษาอินเดียคือผู้หญิงใช่ปะทุกคนเราเรนไม่รู้ว่ะ เราเรนก็คือคิดว่าพระพิฆเนศก็อยู่อินเดียอย่างเดียวแล้วแหละ โอ้ พระแม่มรตีมุรติ ก็คือเรียกชื่อเขาไม่ถูกนะแต่อยากเรียก อุ้ย ไหลเปล่าอุ้ย ลุงโอ้โหไม่ทำไมลุงไม่มา สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูรอเลนเป็นครั้งแรกนะรอเลนก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอเลนนะ หรือว่าใครที่ดูอยู่แล้วก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอเลนเด้อ นั่นเนี่ยนั่นละ 8,000 ละมาหน่อยอู้ มันแตกนอกแล้วนี่ คือมันค่อยๆไหลอะทุกคนถ้าเป็นแบบนี้ก็โอเค โอเคเลยแหละ แค่ว่าไม่โอเค ไม่เข้าฟรีเกมขอให้มาอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะ ขอลองนะน้องอุ้ยอุ้ยแต่ว่าตัวผู้หญิงมาบ่อยมากเลยนะอุ้ย อู้10สวย ไหล อุ้ยอู้ขาดขมิ้นช่องแรก อุ้ยแตกนอก 3,100ไม่เข้าละฟรีเกมไม่เอาก็ได้ ได้อยู่นะทุกคน ไปอีกสักนิดแล้วกันจริงๆก็เลิกได้แล้วแหละแต่ว่าขอไปอีกนิดนึงนะ มันได้ถ้าเราเลิกมันจะได้กำไรประมาณ 7,000 เองนะ ขออีกนิดหน่อยให้ได้สัก 8-9,000 เหมือนเดิม ก็อย่างที่รอเรนบอกนะทุกคนใครที่แบบเล่นได้ก็ถอนเด้อ อย่างรอเรนก็เล่นได้ก็ถอนก็ดูเอาแล้วกันว่าเราพอประมาณไหนแต่ถ้าแบบว่า มันเสี่ยงเกินไปก็หยุดดีกว่าแบบ หมดตูด หมดตูดไม่ไหวดอก อุ้ย โหลุงมาปะวะ แต่ลุงกับผู้หญิงมาบ่อยอยู่นะวันเนี้ยลุงกำนันเนี่ย เมื่อกี้แตกนอกก็คือ10นะ อุ้ย อุ้ยเห็นปะลุงมาอีกแล้ว น่ะ ไหลต่อ อุ้ยขอลุงช่องแรกอุ้ย ลุงสวย โอ้โห ทุกคนมันแตกนอก 3,000 2 รอบ 3 รอบแล้วเนี่ย เลิกดีกว่า <laughs> เลิกดีกว่าทุกคน ขอ400 300นี่นะ ไม่เข้า free game อ่ะขอลด bet ซื้อ free game ให้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไร อยากได้ free game แค่นั้นแหละ ไปนะ bet 3 บาทนะทุกคน โอ้โหมันไม่เข้า free game เลยวันนี้มันแตกนอกอย่างเดียวเลยอะ แต่อยากเข้าไง ก็เลยซื้อ bet 3 บาทไปนะทุกคน225 บาท ก็ เขาเรียกว่าอะไร การลงทุนมีความเสี่ยงนะทุกคน ผู้ลงทุนควร อ่านฉลากคำเตือนและใช้ก่อนใช้ยา <laughs> ไม่ใช่แหละไปเรื่อยแล้วทุกคน โอ้ ไม่น่าจะ bet 3 บาทมันไม่น่าจะได้กำไรหรอก รอเล่นว่านะ แต่แค่อยากซื้อให้มัน อยากเข้าฟรีเกมนั่นแหละ อยากเห็นตัวคูณแค่นั้นแหละทุกคน เนี่ยเห็นปะมันคูณโหดอ่ะ ขอให้เปลี่ยนเป็นตัว Y อ่ะ ซื้อ225นะตอนนี้ได้200แล้ว โอ้โหอีกรอบเดียวเกลือ สภาพเกลือทุกคนรู้จักหรือเปล่า ลดเกลือความมาอุ้ยไม่เกลือวะ <laughs> ทำไมเกมมันทำให้ฉันดูแย่วะทุกคน อย่างวะ เขาบอกเกลือนี่มาใหญ่เลยเขาบอกว่าแตกดีนี่ก็คือรีบหยุดอะ เราซื้อมาเท่าไหร่นะ255หรอ ขาดทุนนิดนึง มา อุ้ย เมื่อกี้มัน375นี่หว่าโอ้โหว่าจะไม่ต่ำกว่า 14,000 ไม่เป็นไรหรอกน่าจะได้คืนอยู่ขาดเท่าไหร่เนี่ย70ขาด31 บาท ได้อยู่น่าจะโอ้ถ้าเกิดไม้นี้ได้0 บาทก็เกินไปนะ เกินไปนะ น่าจะอยู่ที่ 14,000แหละทุกคนไม่น่าจะไปต่อละ อุ้ยอุ้ยทำไมวัวมาสวยจังเลยอะ มาตอนเบ็ดถูกเกินไม่แน่นะ ไม้นี้เราอาจจะถึง1,000ก็ได้นะ ตอนนี้เราขึ้น 14,000เหมือนเดิมแล้วทุกคน สำหรับใครนะคะที่อยากให้รอเรนเล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะทุกคนนะคะทุกคนเดี๋ยวรอเรนจะเล่นให้ดูนะ วันนี้ทำไมมันติดอ่างจังเลยอะงงมากงงไม่ไหว ลิ้นพันกันเป็นเลข8แล้วตอนนี้ ใครที่อยากให้รอเรนเล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวรอเรนจะเล่นให้ดูนะ คอมเมนต์ไว้เลยเพราะช่วงนี้รอเรนเล่นตามกลุ่ม Golden Time ก็จริงแต่แบบบางทีมันเบื่อไง อยากลองเล่นตามคนดูมั่ง ลาเล่นลาเล่น ก็เล่นให้ดูจริงๆแหละแต่ว่า ขอดูตามตารางโกลเด้นไปนิดนึงว่ามันมีตามที่ทุกคนบอกหรือเปล่าถ้ามันมีก็จะเล่นให้ดูนะ โอ้ย วันนี้พกมา 3,500 แตกไป 14,000 กำไร 10,500 10,500 ไปสิครับ ก็สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูลอเรนเป็นครั้งแรกนะลอเรนก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลอเรนนะ เป็นปลาสุดท้ายมา ไม่น่าจะได้อะไรหรอก เหมือนเอา 300-400 เมื่อกี้ไปโยนทิ้งเลยอะไม่น่าเลย แต่มันอยากเสี่ยงไง เพื่อมันได้นะทุกคน โอเค ทุกคนสำหรับวันนี้รอเล่นพอแล้วนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกคนวันนี้รอเล่นพกทุนมา 3,500 แตกไป 14,000 กำไร 10,500 นะ ได้เลยนะ ปกติก็จะได้แค่ 9,000 8,000 ประมาณนี้ แต่วันนี้ได้เยอะอยู่ ก็ไปแล้วดีกว่าไว้เจอกันเกมหน้านะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ลิ้นเปียแล้วหนึ่ง <laughs> บ๊ายบายค่ะ